เงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ คุณรักเร่อยู่ในสายนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รักเร่นะสวัสดีครับหนูอายุเท่าไหร่ล่ะ
หนูอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดบ้านอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้พักอยู่ที่ปทุมค่ะ
อำเภอ
อำเภออำเภอประชาธิเอ้ยอำเภอธัญบุรีค่ะ
อยู่ตรงไหนในคลองไหนเนี่ย
อยู่คลองสองค่ะ แยกนครนายกค่ะ
คลองสอง คลองสองนครนายกนะครับแล้วก็เป็นคนดั้งเดิมที่ไหนเนี่ย
ค่ะ ลพบุรีค่ะ
อำเภอ
อำเภอโคกสำโรงค่ะ
โคกสำโรงลพบุรีทีนี้หนูมาทำอะไรอยู่ที่เนี่ย
หนูมาทำงานค่ะ มาทำงาน มาทำงานที่ปทุมนะคะ
มาทำงานตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ก็ทำแบบทำทำวันเว้นวันเนี้ยค่ะ เพราะไม่มีใครเลี้ยงลูกค่ะ
ฮะ
ทำงานอะไรอะครับ
เป็นเป็นเป็นโรงงานแบบติดบาร์โค้ดร้านยี่สิบค่ะ
อ๋อโรงงานนะครับวันละเท่าไหร่เราได้วันละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ได้วันละสามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทแล้วมีลูกกี่คน
เวลาสามร้อย
มีลูกสามคนค่ะ
อืม
อายุตั้งอันเล็กสุดอายุกี่ขวบ
คนเล็กสุดนี่อายุสองขวบค่ะ
แล้วคนกลาง
คนกลางสี่ขวบค่ะ
คนโต
คนโตสิบสี่ปีค่ะ
สิบสี่ปีนะลูกสามคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วสามีไปไหนล่ะ
ค่ะ สามีเขามีแฟนใหม่ค่ะ
อืม
นิสัยไม่ดีจะตีมือให้ แล้วทิ้งให้หนูต้องเลี้ยงลูกสามคน
ค่ะเลี้ยงแม่ด้วยค่ะ แม่แม่แม่เขาป่วยค่ะ
แม่หนูใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหมที่ติดเตียงที่นั่งรถเข็นฉะนั้นคุณแม่เราใช่ไหม
ค่ะ
อืมแล้วก็เนี่ยลูก
เออแล้วสามีสามีส่งเสียบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ดูลูกเลย
ไม่ดูเลย
ค่ะ
สามคน
ไม่ต้องบอกนามสกุลนะสามีชื่ออะไร
ค่ะ วิเชษค่ะ
วิเชษเหรอ
ค่ะ
วิเชษ นายน่ะมีเมียมีลูกสามคน
ค่ะ
นายไปหาเมียใหม่แล้วทิ้งลูกนี้ไว้กับเมียเนี่ย
อืม
วิเชษ
ต้องคิดนะ
รับผิดชอบด้วยนะ
<laughs>
หมูหมากาไก่มันก็ไม่ได้ทิ้งนะ
แล้วก็ลำบากมากเลยวันละสามร้อย
เออหนูก็ลำบาก
ดูสี่ดูห้าชีวิตตัวรวมตัวเองด้วยถูกไหมครับ
แม่แม่เป็นอะไรที่นั่งรถเข็นเนี่ยที่เห็นเนี่ย
แม่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ แล้วก็เบาหวานความดันไขมันเนี่ยค่ะ
พูดได้ไหมแม่
อืม
พูดได้ค่ะ แต่ว่าแขนขาเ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 ดินไม่ได้
พูดได้
แขนเขาเดินไม่ได้แขนเขาก็ไม่มีแรงขาเขาก็เดินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่อนแรงนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ที่หนูรักเร่ทักพี่มาเมื่อวานเนี่ยบอกต้องการความช่วยเหลือหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยหนูบอกว่าหนูอยากจะกลับไปที่ลพบุรีกลับบ้านใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่กับใครอะที่นั่นอะ
ไปอยู่กับกับป้าค่ะ
อยู่กับป้า
อยู่กับป้าแล้วเป็นบ้านเราดั้งเดิมยังมีอยู่ไหม
ไม่มีค่ะ
จะไปอยู่บ้านป้าเหรอ
ไปอา ค่ะไปอาศัยป้าอยู่ค่ะ
อืม
อาศัยป้าอยู่หอบลูกหอบลูกสามคนไปสามีก็ทิ้งไปแล้วก็พาแม่ที่เหมือนกับพิการก็เหมือนกับไม่พิการก็เหมือนกับพิการน่ะเนาะ
ค่ะ
พาไปด้วย
ค่ะ
พาไปด้วยไปอยู่กับป้าแล้วป้าว่าไงป้าให้อยู่ไหม
อืม
ให้อยู่ค่ะ
มีที่ให้อยู่หรือไปสร้างบ้านเล็กๆกระต๊อบสร้างอยู่เองหรือยังไง
เป็นเขาเขาเขามีเขามีกระต๊อบให้อยู่ค่ะ
อ๋อก็จะไปอยู่กันตามมีตามเกิดใช่ไหม
อ่ะมีที่อยู่ให้
ค่ะ
หาผักหาหญ้าอยู่กันไปช่วยกันไปก่อน แล้วลูกสิบสี่เนี่ยเรียนหนังสืออยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ที่ที่ปทุมเนี่ยค่ะก็ต้องย้ายกลับไปค่ะ
อืม
ย้ายกลับไป
วางแผนหรือยังเรื่องย้ายลูกไปเรียนนู่นเนี่ย
ค่ะ
อืมนี่จะเปิดเทอมเดือนมิถุนาเนาะวันที่
ใช
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปย้ายเขาค่ะ
หนึ่งใช่ไหม่ ย้ายนะเป้าหมายก็คือ
อืม
ค่ะ
อยากกลับไปอยู่กับป้าละป้าเขาก็รับดูมีกระต๊อบให้อยู่นะ
ค่ะเพราะอยู่ที่นี่มันมันไม่พอกินพอใช้อะค่ะ
เข้าใจลูกเข้าใจ
อยู่ธัญบุรีนี่ก็เช่าห้องอยู่ด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะ
อืมก็ต้องเสียค่าเช่าอีก
อืม ถามทีนะอีกทีหนูอายุเท่าไหร่นะเนี่ยสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดปีนะพออุเทนมายังครับเนี่ย ทีม
อืม
ครับมาแล้วครับ
งานครับ เอามาแล้ว
ครับ
โอ้ขออภัย
ครับ
ครับครับครับ
ครับท่าน
ฟัง
ครับพี่
ครับ
ฟังอยู่ทั้งหมดแล้วใช่ไหมฟังอยู่ทั้งหมดแล้วใช่ไหมท่าน
ถนอมครับคุณยอดครับครับ ได้เข้าได้เข้ามาสัก สักช่วงหนึ่งครับช่วงที่บอกว่ารายงานสถานการณ์ว่า
ครับ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับเข้ามาอยู่ในช่วงนั้นครับ
อืม
อ๋อครับครับก็น้องเขาอายุสามสิบเจ็ดปีสามีทิ้งไปไปมีเมียใหม่ เดี๋ยวผมจะตามหาสามีเขาให้อีกทีหนึ่งชื่อวิเชษฐ์เนาะอันนั้นก็ว่าไปน้องก็อยู่ที่ธัญบุรีคลองสองเป็นคนโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ครับ
ครับ
คุณแม่ก็ มีอาการป่วยนั่งรถเข็นนะครับเส้นเลือดตีบนะครับช่วย
อืม
ครับ
ตัวเองก็ไม่ได้แข้งขาอ่อนแรงมีลูกสามคนสามขวบสี่ขวบสิบสิบสี่ปี
ครับ
นะครับทำงานมีอาชีพแล้วก็ติดบาร์โค้ดอยู่ที่ร้านได้วันละสามร้อยแต่มันไม่พอเพราะต้องกลับมาเลี้ยงลูกนะครับ
ครับ ครับ
เลี้ยงลูกก็ไม่มีรายได้ก็เลยว่าตัดสินใจแล้วจะไปขออาศัยอยู่กับป้าที่จังหวัดลพบุรีที่บ้านเกิดแต่ไปอาศัยเขาอยู่เขาไม่ได้มีที่ทางของตัวเอง
ครับ
ผอ.อุเทนครับจะช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างไรได้บ้างครับท่านครับ
ครับเดี๋ยว ท่านนั้นจะได้ประสานเรื่องการ อ่าเขาเรียกว่าการเดินทางส่งกลับภูมิลำเนาของ ของของน้องและครอบครัวตรงนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้รายละเอียดผมจะต้องอาจจะต้องขอรายละเอียดกันในเบื้องหลังหลังจากรายการก็ได้ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมเพราะว่าจากที่ผมได้รับอันนี้จากพี่ถนอมไปเมื่อวานเนี่ยผมก็ประสานแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เบื้องต้นแล้วครับว่าให้ให้ลงพื้นที่เขา
ได้ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาจะลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงวันนี้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับครับอันนี้คือประสานประสานไปแล้วทีนี้ก็พอมาได้รายละเอียดแบบนี้เดี๋ยวผมจะไปตามความคืบหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็
ครับ
ถ้าประสงค์ที่จะกลับเดินทางกลับแบบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรแล้วจะได้ไปปลายทางแล้วจะได้ดูว่าเพื่อที่จะไปอยู่ทางโน้นและจะได้ช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรได้บ้างที่จะเป็นให้ตั้งหลักได้นะครับ
ครับครับ
อืมครับ
ครับครับ
รวรวมถึงที่อยู่อาศัยด้วยนะท่านนะว่าถ้ามันมีเป็นไปได้ไหมจะมีที่เรื่องที่อยู่อาศัยเป็นที่เป็นทางอะไร
ครับ
ให้มันปลอดภัย
เงี้ยตามที่ ตามสิทธิ์ที่พอตามสิทธิ์ที่ประชาชนจะได้รับการช่วยเหลือและก็ตามตามกฎหมายระเบียบที่พมพม
ครับ ครับ
จะช่วยได้
มีอยู่สำหรับครอบครัวนี้ซึ่งซึ่งไม่มีอะไรเลย
ครับ
ครับครับผมไม่แน่
นะมีป้าที่ให้ไปอยู่ที่กระต๊อบอย่างเดียว
ผมไม่แน่ใจว่าคุณป้าเนี่ยได้มีก็เรียกว่าได้จดทะเบียนเป็นผู้พิการแล้วหรือยังครับอันเนี้ยเดี๋ยวก็คงจะได้คุยรายละเอียดเบื้องหลังกันก็ได้ครับว่าถ้ามีเรื่อง
อืม ได้ครับ
อืม
เรื่องอ่าจดทะเบียนเป็นคนพิการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเบี้ยยังชีพแล้วก็ดูไปเรื่องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้
เบี้ยความพิการ
ครับ
อืม
พิการอย่างเนี้ยอันนี้ก็จะได้ประสานผมจะได้ประสานส่งต่อส่วนผมจะได้ดูเรื่องของการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวเบื้องต้นเพื่อให้ตั้งหลักได้เรื่องถุงยางชีพอะไรก่อนเรื่องเงินพอกลับไปถึงบ้านแล้วก็ต้องเข้าใจนะต้องมีข้าวของจำเป็นเครื่องใช้อะไร
ครับ
ใช
ที่
่
ที่จะ
ใช่
ให้ไปใช้ชีวิตต่อเนาะ
ต้องใช้เพื่อในการ ย้ายชีวิตเบื้องต้นได้ตั้งหลักได้ก่อนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะได้
ครับ
ครับ
ดูในรายละเอียดส่วนจะได้ประสานเรื่องว่าถ้าจะมีเรื่องอาชีพความถนัดอันไหนที่น้องก็สามารถทำได้อันนี้ก็จะมีดูประสานในพื้นที่ว่า มีงานการอะไรที่เขาสามารถทำได้และสามารถทำแล้วอยู่ดูแลลูกดูแลครอบครัวได้อยู่กับบ้านก็จะเป็นเรื่องของการให้ความอบอุ่นในครอบครัวต่อไปอันนี้ก็จะได้
อืมใช่
ดูเป็นเป็นเป็น
ๆ
ประเด็นประเด็นไปในรายละเอียดครับพี่ถนอมครับ
ครับ
ครับ
น้องรักเร่ครับ
ค่ะ
ฟังท่านอุเทนพูดแล้วเป็นไงบ้าง
สบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ
นะจะได้
อืม
ดีใจค่ะที่มีมีคนช่วยอะค่ะ
มีที่พึ่ง
ครับ
อืม ก็สู้นะสู้นะหนูนะ
อยากให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
ชีวิตเราก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ หนูดูหนูดูแม่ไก่ดิ แม่ไก่ลูกกี่ตัวมันก็พาเลี้ยงได้ไปคุยไปเขี่ยไปหาอาหารมันก็ไปของมันได้มันก็ใช้ชีวิตของมันได้นะลูกนะหนูก็ต้องสู้ได้เหมือนกัน
สู้นะครับ
แล้วก็ไม่ให้สู้ตามลำพังนะเนี่ยลุงอุเทนแกก็ช่วยละ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพมทั้งเริ่มต้นที่พมที่ปทุมลงไปดูก่อนเสร็จแล้วก็ไปถึงปลายทางพมที่ลพบุรี
ปทุม ลพบุรี
นะผมใส่ดอกจันพมลพบุรีว่าเดี๋ยวท่านผออุเทนจะ
ครับ จะประสาน
ติดตามดูแลเรื่องนี้จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือถึงที่สุดนะหนูนะตามสิทธิ์ที่หนูควรจะได้รับความช่วยเหลือนะลูกหนูสามคนนะ
ค่ะ ค่ะ
คนเกิดน้อยอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยหนูเกิดมาให้แล้วเป็นพลเมืองของชาติแล้วก็เราจะต้องดูแลให้ดีที่สุดแหละให้เป็นเด็กดีคนดีเติบโตขึ้นมา
ค่ะ
นะ สู้ๆนะ
ครับ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผอจะติดตามให้หนูนะครับ แล้วก็พี่ก็ไม่ทิ้งหนูนะ หนูทักเฟซพี่มาได้ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะจากจากปทุมไปอยู่ลพบุรี ไปอยู่กระต๊อบหลังนั้น หนูถ่ายให้รูปไม้พี่ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ช่วยหนูช่วยหนูไม่ให้สู้ตามลำพังให้กำลังใจ
โอเคครับ
เอาว่ามีพี่หนอมมีพี่ยอดอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจมีคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่เขาก็ให้กำลังใจหนูเหมือนกัน หนูไม่ได้อยู่ตามลำพังโดดเดี่ยวนะ
ค่ะ
ดูแลลูกให้ดี ดูแลคุณแม่ด้วย
อืม ครับ
นะครับ ให้คุณแม่ก็พยายามจะกายภาพบำบัดพยายามให้แกเดินบ้างอย่านั่งรถเข็นอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เอานะเดี๋ยวติดตามให้
โอเคนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผออุเทนครับ เติมต่ออีกนิดนึงครับท่านครับว่านี่แหละในยามภาวะโควิดเนี้ยนะครับ
ครับ
อืม
บทบาทของพมนะครับ
ครับ
จะช่วยเหลือดูแลเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอะไรอย่างไรบ้าง อย่างกรณีน้องนี่ก็ชัดเจนเหมือนกันนะ
ชัดเจนครับ
นะครับถือว่ากระทบเหมือนกันกับคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเนี่ยถ้าร้องขอความไปช่วยเหลือที่พมเนี่ยเราช่วยอะไรเขาบ้างในขณะนี้ครับท่าน
ใช่ครับครับ ครับครับ
อืม
ครับ
คือนะครับเบื้องต้นเลยนะครับถ้าท่าน ผู้ชมนะครับประสบปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าพบเจอคนที่อาจจะเป็นเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะครับว่าที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนเนี่ย สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์สายด่วนนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลที่สายด่วนว่า เป็นจังหวัดไหนก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรงนั้นจะไปดูไปดูเนี่ยจะสิ่งแรกเลยที่จะช่วยนั้นก็คือที่สำคัญเลยนะขณะนี้ก็คือการดำรงชีวิตเป็นอยู่เบื้องต้นเนี่ยก็จะไปดูเรื่องถ้าจังหวัดถ้ามันเป็นความเดือดร้อนเร่งด่วนก็เรื่องของถุงยางชีพนะครับ
ครับ
พอถุงยางชีพเสร็จก็จะตามด้วยเรื่องของเงิน สงเคราะห์ครอบครัวครับ
อืม
ผู้มีรายได้น้อยตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยแล้วทีนี้พอไปดูรายละเอียดว่า
ครับ
รายนี้ครอบครัวนี้มีก็เรียกปัญหาอุปสรรคในเชิงลึกยังไงจะช่วยแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรเนี่ยณขณะนี้ท่านปลัดมีนโยบายก็สำหรับคนเปราะบางนั้นก็คือก็จะมีทำเอารายละเอียดของครอบครัวนั้นเข้าสู่ระบบสมุดพกครอบครัวซึ่งจะมีการติดตามให้ความช่วยเหลือติดตามประเมินผลการดำเนินงานของหน่วยที่เกี่ยวข้องที่ร่วมบูรณาการในการช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางในระยะยาวต่อไป แต่ถ้าเบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
ถุงยางชีพกับเรื่องของเงินสงเคราะห์ครอบครัวกับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนครับ
อืม เงินช่วยเหลือ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็มีครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัดรวมกรุงเทพด้วยถูกไหมครับ
มีมีมี ใช่ครับใช่ครับ
อืม นะฮะ เห็นว่ามีพัฒนาจัดตั้งทีมเรามีเราด้วยใช่ไหมครับ ของพม.เข้ามาช่วยโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับก็มีมีมีตัวนั้นไปเสริมในส่วนที่ขาดอยู่นะครับ
อืม ได้ครับขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับ
ครับแล้วฝากน้องรักเร่แล้วเราตามกันอีกทีนะท่านนะ
ครับ
อันนี้ปลายทางเดียวกับป้าป้าน้อยก่อนหน้านี้เราไปลพบุรี
ครับ
ที่จากระยองไป
จากจากจาก
จากระยอง
ลพบุรีท่านผอ.อุเทนส่งไปเรียบร้อย
ระยองจากระยองไปลพบุรี
เส้นทางเดียวกันเลย
อ่
เรียบร้อย
นะครับท่าน
าใช่ใช่เรียบร้อยครับขอบคุณท่านอุเทน
ครับ ปลายทางเดียวกัน
ขอบพระคุณครับท่านผอ.ครับ
นะครับท่านครับ
ครับครับขอบคุณพี่ถนอมขอบคุณคุณยอดครับครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ผอ.อุเทนชนะกุลนะครับผู้อำนวยการ
อย่างนี้ครับกรณีนี้นะกรณีของคุณรักเร่เนี่ยก็มีท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจน้องๆมาเยอะเอางี้ครับหลายคนก็ไปพูดกับผมทีหลังนี่ก็เยอะนะ
อืม ฮะ
ถ้าใครมีข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยากจะช่วยน้องเขาได้นะนะครับท่านทัก เฟซบุ๊ก ผมมานะทักมาทางเฟซนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปอยู่มีที่มีทางแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดส่งไปให้
อืม ครับ
เอางั้นนะ
อืม
นะครับถือว่าเราช่วยเติมเต็ม
ไหนๆก็ พูดเรื่องบริจาคขอนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเครือข่ายที่ทำงานอยู่ที่เครือข่ายคลองเตยดีจังตอนนี้อย่างที่บอกว่านอกจากประสบปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ตรงนั้นก็สำคัญเพราะว่าพอเขาออกไปไหนไม่ได้เนี่ยข้าวปลาอาหารก็ต้องเข้าไปหาเขา
ครับ
นะครับมีการรับบริจาคสิ่งของนะครับเพื่อเป็นการจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ป่วยแล้วก็รวมถึงการมอบข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับโดยเขาต้องการเป็นสิ่งของหลายอย่างด้วยกันนะครับเครื่องวัดออกซิเจนเจลแอลกอฮอล์น้ำยาฟอกขาวแว่นตากันลมถุงมือยางหมวกหมวกคลุมผมถุงขยะที่นอนหมอนมุ้งต่างๆเนี่ยนะครับมีขนมขบเคี้ยวนมกล่องข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ท่านสามารถบริจาคไปได้นะครับโดยเดี๋ยวทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code ให้หน่อยนะครับจะสามารถบริจาคเป็นสิ่งของผ่านที่อยู่ก็คือวัดสะพานพระโขนง ยี่สิบแปด หมู่ ห้า ถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำแขวงพระโขนงเขตคลองเตยนะครับทีมงานขึ้นข้อมูลด้วยนะครับ
เอ่อ
แล้วก็ชื่อบัญชีวัดสะพานสำนักปฏิบัติธรรมนะฮะอันนี้บริจาคเป็นเงินได้
ครับ
หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก สี่ หก หก ธนาคารกรุงไทย
ครับ
นะครับอันนี้ถ่ายไว้ก่อนได้นะครับ
ช่วยกันนะช่วยกันนะ
อืม
เพราะว่าถ้าคนคลองเตยเขาติดกันเยอะเนี่ยคนทั้งกรุงเทพก็ไม่ปลอดภัยครับ
ฮะ ใช่ครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคนไทยที่ทำงานคลองเตย
ครับ
หลายๆบริษัทก็คือให้อยู่บ้านก่อน
ค่ะ
ยังไม่ให้ออกมาทำ
ครับ
พอไปทำงานไม่ได้บางทีก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องมีตลอดนะครับช่วยเหลือกันตอนนี้นะฮะเข้าไปดูข้อมูลได้ที่
ครับ
Facebook Fanpage คลองเตยดีจังนะฮะอันนี้เป็นเครือข่ายอาสาสมัครที่ดูแลชุมชนนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ฝากขอบพระคุณมาด้วยนะครับ
หลักการก็คือว่าถ้ายังมีคนไม่ปลอดภัยเราก็ไม่ปลอดภัย
เราก็ไม่ปลอดภัย
ใช่ไหมถ้าทุกคนปลอดภัยเราก็ปลอดภัย
อืม ครับ
ช่วยกันนะ
อืม
ตอบคุณขวัญนะครับ